เห็นเขารีวิวกินกันเยอะมากแล้วอยากกิน อืม เป็นถุงแบบนี้เลยซื้อมาโปรสามแถมห้า อร่อยเด็ดจริงสองร้อยกว่าบาท
เม็ดมาแบบเต่งๆ ลูกใหญ่ๆเลย เขาจะคว้านเมล็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
อือหือตัวพุทรานมสดเขาอะมันจะมีความกรอบมากอ่ะ เขาชอบที่เขาคว้านเมล็ดมาให้แบบนี้เลยพร้อมกินเลย
นี่จุ่มไปจ้ะ อื้อหือ
หืม กรอบอมเปรี้ยวอมหวาน มีความแบบเปรี้ยวเผ็ดเบาๆ
เพิ่มความแซ่บความนัว ราดลงไปแบบนี้จ้ะ จุ่มเข้าไปอีก
อืมมันจะมีความกรอบยิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะมันกรอบมาก
กินแบบสะใจมันต้องโรยไปแบบนี้จ้ะ ความไร้เมล็ดก็คือกินง่ายกินเพลินมากนี่ให้ดูรูตรงกลาง ไวเลยเพราะของเขาหมดไวมาก อันนี้แจ่มก็คือไปแย่งชิงมาเวอร์ ฟังเสียงนะ
ยิ่งแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อย